สวัสดีค่ะ Dream The Sloth นะคะ วันนี้เนี่ยกลับมาอีกแล้วนะคะ กับคลิปกินนั่นเอง เมื่อวันก่อนเนี่ยดีมาได้ไปเจอรีวิวของร้านร้านหนึ่งคือมันบอกว่าน่ากินมากๆ มันชื่อว่าร้าน Peak Chocolate เขาบอกว่าช็อกโกแลตของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เมนูหลักๆ จะมีการใช้ช็อกโกแลตจากประเทศเบลเยียม แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังแบบว่าเอาช็อกโกแลตชั้นดีจากในเมืองไทยเรามาด้วย เมนูเนี่ยมันมีเยอะมากๆให้เลือกนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยกำลังรอสั่งมาส่งที่บ้านอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรที่น่ากินบ้าง แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงไปกันเลย นี่นะคะทุกคนเราได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราสั่งอะไรมาบ้างนะคะ อันแรกเป็นดาร์กช็อกโกแลตเย็น เขาบอกว่าอันนี้เป็นจากประเทศเบลเยียม นี่คือน่ากินมากทุกคน ต่อมาก็เป็น อันนี้เขาเรียกว่า mug เป็น mug ช็อกโกแลตก็คือเหมือนแบบว่าเขาจะให้กินเป็นเหมือนแบบเนี่ยช็อกโกแลตร้อนอ่ะ กินกับไอติม ไอติมนี่เขาก็จะให้เราเลือกรสเองนะ ดิมก็เลือกเป็นรสนม ที่สำคัญคือเขาอะแถมไอ้แก้วมาให้เลยอะทุกคนดูดิ คือเขาให้มาเป็นแก้ว mug อะก็คือเหมือนไม่ต้องคืนนะ ก็แบบเก็บไว้เอง พอกินเสร็จ แล้วต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องช็อกโกแลตของเรา อุ้ย นี่ก็จะเป็นแบบว่าช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆนะที่เราสั่งมา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมอย่างแรกเลยนะคะนี้ดาร์กช็อกโกแลตเบลเยียมเย็น คือจริงๆเขามีหลายหลายเมนูให้สั่งมากเลยนะถ้าเป็นน้ำช็อกโกแลตอะมีจากแบบจากจังหวัดแบบนครศรีธรรมราชก็มีจากแบบมาเลเซียหรือว่าเป็นแบบว่าเป็นยังไงอะร้อนเมนูร้อนก็มีนะแต่นี้ดิมกินแบบเย็น ทุกคน คือมันแบบเข้มข้นมากอะ มันเป็นเนื้อสัมผัสแบบ ใครที่ชอบกินช็อกโกแลตแบบเข้มข้นอะแบบ เน้นๆอะก็คือน่าจะชอบเลยมันแบบว่าเน้นช็อกโกแลตมากกว่าเน้นนม อร่อยนะอร่อยอันนี้ ต่อมานะคะ เราจะมาลองช็อกโกแลต mug กัน นี่กินคู่กันกับไอติม เขาให้ใส่ลงไปข้างในตามรูปนี่ เนี่ยตักออกมาอย่างนี้เลย แต่มันเริ่มละลายทุกคนแต่คือจริงๆเขาแพ็คให้ดีมากอะ นี่น่ารักไหม เห็นไหม ทุกคน อร่อยมาก มันเหมือนแบบไม่เชิงช็อกโกแลตลาวานะ เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยแข็งๆอะแล้วมันก็กินกับนม
ขอชิมได้ไหม
อร่อยมากมาชิมกินหน่อย
เดี๋ยวชิม
เฮ้ยอร่อยมากอะ
น้ำตาลหรือเปล่า จริงเหรอเดี๋ยวชิมน้ำด้วย
คือช็อกโกแลตเขาอะมันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรสชาติมันอร่อยอะช็อกโกแลตมันเข้มข้นอะ
อืม
มันแบบดูเป็นช็อกโกแลตแท้อะช็อกโกแลตดีลองชิม
อืม อืม
อร่อยอะ
อืมอืมอร่อยมากอืม
ไม่ได้โมทุกคนอร่อยมาก แล้วคือด้วยความที่แบบมันกินเย็นไอติมเย็นกับช็อกโกแลตมักที่มันร้อนๆอะคือมันเข้ากันมากคือช็อกโกแลตก็เข้มข้นนมก็อร่อยไอติมนมก็อร่อยแล้วคือมันตัดกันพอดีอะ
อร่อยมาก อืม
อันนี้พี่ลองชิมอันนี้
ลองกินอันนี้แล้วกินอันนี้ตาม
อันนี้เข้มข้นมากเป็นช็อกโกแลตที่แบบ
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากเอออร่อยมากเหมือนกัน
มันมีคุณภาพ ใช่แต่ส่วนตัวดีมนะดีมชอบแอบชอบมักมากกว่า
เฮ้ย แปลกมากเลยคือสองอันมันกินด้วยกันแล้วมันแบบอร่อยอ่ะเออคือมันไม่ได้ทำให้อันนี้แบบจืดลงเลยอ่ะเหมือนแบบว่า
เข้ากันอะ เหมือนอันนี้เขาก็ทำเข้มเข้มอยู่แล้ว
เขา ดีไซน์มาให้มันอันเนี้ยกินกับอันนี้ได้อ่ะแบบ
ใช่
ไม่ได้หวานหวานอันนี้มันจะออกแบบขมขมจืดๆปะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นช็อกโกแล
เย้
ตมินิของเรานะคะ เริ่มที่อันแรกเลยอันนี้ Fisher มัทฉะก็คือเหมือนแบบว่ามันจะทำจากช็อกโกแลตกับมัทฉะรวมกันก็คือใครที่เป็นสายที่แบบชอบทั้งชาเขียวแล้วก็ช็อกโกแลตเนี่ยก็น่าจะเหมาะอยู่นะมัทฉะเนี่ยจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ช็อกโกแลตเนี่ยจากประเทศเบลเยียม นี่แล้วเขาก็ทำออกแบบมาแบบน่ารักมากๆเป็นแบบว่ารูปทรงแบบเหมือนภูเขาอะชิ้นเล็กดีทุกคนกินหมดแต่ว่าเล็กกว่าที่คิดนะตอนแรกคิดว่าจะใหญ่กว่านี้
ตอนแรกเราจะแบ่งกัน
ตอนแรกคิดว่าจะแบ่งกัน
แต่ดีน่าจะกินทั้งคำ
<laughs>
อะไร ทำไม มันเป็นยังไง
เจ๋งอะ
ทำไมอ่ะ
เจ๋งอะ
เอ้ยทำไมอ่ะ
มันได้ไงอะแบบนึงทุกคน คืออย่างแรกเลยที่ดิมชอบคือมันไม่หวานทุกคนคือมันหวานน้อยจริงอันนี้เขาทำหวานน้อยแล้วก็ พอกัดไปใช่ปะเหมือนเขาจะแบบเป็นเปลือกช็อกโกแลตอะแล้วก็ข้างในอะพอกัดไปอะมันจะเป็นชาเขียวที่อัดไส้อยู่ข้างในแล้วก็แตกออกมา มันจะได้รสชาเขียวตอนที่เรากัดไปแล้ว แต่ดิมรู้สึกว่าอันนี้แบบรสชาติเขียวไม่ได้เข้มช็อกโกแลตก็ไม่ได้เข้มเกินไปคือก็แบบสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินหวานเนี่ยโอเคเลยอะคือเขาทำรสชาติที่แบบ หวานน้อยอะ ได้อยู่ แต่แอบไม่ค่อยได้รสชาติชาเขียวหรือว่าเป็นคนที่ชอบหวานไม่รู้อาจจะเป็นคนที่ชอบติดหวานก็เลยอาจจะแบบรู้สึกว่าชาเขียวแอบจืดไปนิดนึง
อืม อืม
ต่อไปนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยนี่ เป็นคล้ายๆรูปมิกกี้เมาส์เห็นไหมอะ
อุ้ยน่ารักมาก
เห็นปะ อันนี้ก็คือชื่อว่า Strawberry and Cream in Dark Chocolate นะคะน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ผสม Dark Chocolate นั่นแหละแล้วออกมาแบบออกแบบมาน่ารักมากเลยเป็นรูปมิกกี้อะ
น่ารักมากอ่ะกิน
ดิมชอบอันนี้มากกว่ามัทฉะ คือทุกคนมันเป็นเหมือนเดิมเลยช็อกโกแลต dark ข้างนอกใช่ปะ พอกัดไปอ่ะเหมือนมีไส้ข้างในเป็นสตรอเบอรี่แล้วมันก็แตกออกมาในปาก
อืม
แล้วมันก็ผสมกันแล้วมันก็เข้ากันมากนี่ต่อไปทุกคนเป็น ช่วยหน่อย
โอเค
ก็คือมันจะเป็นช็อกโกแลตกับเก๊กฮวย ซึ่งดิมก็แบบไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันยังไง ก็เลยแบบเฮ้ยอยากลองมาสั่งดู เขาบอกว่ามันจะเป็นแบบกลิ่นเก๊กฮวยด้วยอ่ะ ก็เลยน่าลองชื่อเมนูมันแบบดิมอ่านไม่ออกอ่ะทุกคน
อืม
ชื่อคริสตัลอะไรสักอย่างหนูนี่แหละ
เดี๋ยวแปะชื่อให้ดู
เดี๋ยวแปะชื่อ นี่มันจะเป็นเก๊กฮวยกับช็อกโกแลต
ดิม ดิมสั่งเพราะมันเป็นเก๊กฮวยเหรอ
อยากลองไง
มันเป็นดอกไม้ข้างบนอ่ะเป็นดอกเก๊กฮวย ใช่ไหม
แปลกมาก แล้วมันแปลกมาก ทุกคนมันเก๊กฮวยมากอะ กัดไปรู้สึกแบบมันมีอะไรแข็งๆอะมันแปลกอะทุกคน คือมันไม่เคยกินแบบช็อกโกแลตกับเก๊กฮวยอะแต่มันเจ๋งดีนะ คือมันแบบ เอาเก๊กฮวยมาทำคู่กับช็อกโกแลตได้อะหรือว่าคนอื่นกินจะอร่อยไม่รู้ คนที่ชอบกินเก๊กฮวย มันต้องให้คนอื่นลองกินบางคนอาจจะชอบ ต่อไปนะคะทุกคนเราเหลืออยู่อย่างหนึ่งก็คือ นี่
โฟกัสไหม เย่
มันพิเศษมากทุกคน คือเห็นแบบอย่างเงี้ยไกลๆอ่ะ ก็คือคิดว่าจะเป็นช้อนกินช้อนแบบช้อนธรรมดาใช่ปะสรุปว่าคือมันคือช้อนช็อกโกแลตที่แบบกินได้อ่ะ แบบเวลาที่ร้านเหมือนเขาน่าจะให้มาเป็นแบบกินคู่กับเครื่องดื่มร้อนของเขาอ่ะ แล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยคน แล้วมันก็จะละลายช้อนมันก็จะกินได้ด้วยอะไรอย่างงี้ ซึ่งแบบที่บ้านดิมก็ไม่ได้สั่งมานะ ดิมก็เลยจะทำการเอานมเนี่ยไป ใส่ในนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเวฟกันให้มันแบบเป็นนมร้อนอะผสมช็อกโกแลตในนี้นะ แล้วก็เรามาลองใช้ช้อนนี้กินกัน
Okay.
เย้
เทไหม
โอเค
เออ ก็เทสิ
นี่เป็น lactose free milk นะคะทำไมต้องโฆษณาทำไมต้องบอกด้วย สักแบบนี้ดีกว่า ดีแล้วไม่มีใครกินนมเลยที่บ้านเนี่ย ซื้อมาตั้งนานแล้ว นี่ทุกคนเราไปเวฟมาแล้ว
ช้อนมันจะละลายปะ
ใช่ นี่ อุ้ยทุกคนเริ่มละลายแล้วเห็นไหม อุ้ย ทุกคนเป็นอย่างนี้อะเป็นรูตรงกลาง เหมือนในรีวิวเลยอะดูดิ อุ้ยทุกคนมันขาดแล้ว
ต้องกินเข้าไป
แต่นมนี่อาจจะจืดไปหน่อยนะ เพราะว่าเป็นนมที่เราทำเอง ถ้ากินกับเครื่องดื่มร้อนที่แบบร้านเขามีให้อ่ะ ดีว่าดีเลยอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากลองไปนั่งกินที่ร้านเหมือนกัน ช็อกโกแลตร้อนหรือว่าอะไรเงี้ย
อ๋อต้อง ลืมสั่งมา
ก็เราเลือกอันนี้อีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อหมายถึงว่าเราน่าจะสั่งเครื่องดื่มร้อนเพิ่มมาอีกอันนึง
ตอนแรกที่เราคุยกัน
แต่ถ้าเทียบกับมินิเมาส์อ่ะมินิเมาส์อร่อยกว่าเยอะเลย
คือมินิเมาส์มันจะมีความแบบมีไส้ข้างในด้วยไง อันนี้มันจะเป็นแบบช็อกโกแลต
อืม
plain ๆเนี่ยจะสรุปให้ฟังนะคะว่าวันนี้ดิมชอบอะไรมากที่สุด
อืม
เมนูที่ชอบที่สุดก็คือ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก นี่นั่นเองมักนะคะมักช็อกโกแลตอร่อยมาก อันนี้คือแนะนำมากๆเลย คือถ้าไปก็คือห้ามพลาดที่จะสั่งอันนี้คือ
อร่อยมาก
ใช่เป็นร้อนกับไอติมเย็นอย่างเงี้ย คือมันเป็นรสชาติที่แบบ เฮ้ยช็อกโกแลตดีจริง ลองลงมาดีมรู้สึกว่าเป็นมินิเมาส์ละกันเออดีมให้มินิเมาส์เพราะส่วนตัวก็คือชอบสตรอเบอรี่ด้วยคือแล้วพอกัดไปเนื้อสตรอเบอรี่มันแน่นมาก แล้วก็แบบเออได้รับรสชาติเต็มๆเอาลงมาก็อันนี้ อร่อย คนที่ชอบช็อกโกแลตเข้มข้นก็คือต้องชอบมากแน่ๆนะคะ แล้วก็เราลงมาจากนั้นก็จะเป็นช้อน สุดท้ายก็คือมัทฉะแล้วก็เก๊กฮวย เก๊กฮวยนี่อาจจะแบบแปลกๆนิดนึงแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะไม่รู้แล้วแต่คนชอบ ก็ได้แหละทุกคนไปสั่งกันได้ เขามีร้านอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์มั้งถ้าสมมติแบบใกล้ใกล้แถวบ้านดิมสุดก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์เป็นเหมือนว่าเป็นร้านคาเฟ่อะเออน่าไปเหมือนกัน วันนี้นะคะ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ดิมด้วยนะ บ๊ายบาย